ล้างผักส้มแซว แกงเสือเห็ดอันน่ะ แกงเสือไก่พี่น้องเนาะ แกงเสือไก่ เสืออันใบส้มแซว เพิ่มมันส้มๆ แล้วก็สิตำข้าวเบอะเสือเด้อ เฮ็ดกินแบบแซ่บๆ อาหารบ้านเฮา แกงไก่บ้านจ้ะ แกงไก่บ้าน มามือกอง มือกองตามมา นี่มือกองตามมา เรียกเบิ่งนี่ หม้อนี่เนาะ มา เดี๋ยวแม่สิตำข้าวเบอะบาดนี้ สุดฝีมือ แซ่บเดี๋ยวนี้นี่ เอาฟืนเซอจ้า เอาฟืนเซอ เอาฟืนเซอ เท้าไก่นี่ไม่ลงลูก จักหน่อยไก่ลง ข้าวเบอะลง จะไก่ลง มาพี้ หันมาพี้ ตากล้องหันมาพี้ ตำข้าวเบอะ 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 เสิร์ฟหลายๆ เนาะ จะได้เหนียวๆ เออ นั่นแหละ จะได้เฮ็ดแม่ครัวนำ มือกองเอ่ย เอา <laughs> มือกอง มือกอง มือกองถ่ายเฮองามๆ เด้อ แม่ครัวสิเฮ็ดแกงไก่แซ่บๆ
ไก่อะเจ้าไม่ได้นะก่อนบ่
ฮะ
เจ้ามีโคก่อนบ่
มีโคกับมันน้ำฮ้อนเดือดแล้วเฮาเอาลงก็ได้แม่นบ่
เอาแบบต้มเอาบ่ มีเอาโคแบบให้มันหอมบ่
บ่ เอาลงเลย แต่มันก็แซ่บแล้วนะ มื้อนั้นแกงโตบักใหญ่นึงก็ยังไม่เลอะ เออ อ่ะ ตำข้าวเบอะเผ็ดๆ มันจัง จัก แล้วแต่แกงไก่จังอันนั้นให้มัน แบ่งให้มัน นานา แกงไก่ มายืมหน่อยมีดแป๊บนึงอะ ยายย่าเมื่อไหร่มีด ข้อยสิซอยตำเชิญให้มันหอมนำเลย ดำนาเลย อันนี้อ่ะเดี๋ยวละ อย่านะ เอ็ดกินก่อน อย่าเว้าเรื่องอันนั้น เอ็ดกิน กินข้าว กินข้าวอิ่มแล้ว มีเหื่อมีแฮงจะไปเอ็ดต่อ ข้าวยังไม่กิน เพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็เฮิมโชนลงแล้ว ว่าหมู่ปัญหาก็หึน คลุกพริกให้มันละเอียดละเอียดนะ แล้วก็ นี่เห็นปะ คลุกพริกให้ละเอียดละเอียด แล้วก็เอาไปลงใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ แกงไก่ป่าเด้อ ไก่ผู้โตบักใหญ่ๆ ไก่ผู้โตบักใหญ่ๆ สลองแล้วนะ ว่าสิกินไก่ผู้ ว่าสิกินไก่ผู้ก้าง บัดฟาดไก่ผู้ใหญ่ <laughs> ไก่ผู้ก้างก็จักไปจังเลยเนาะ ไป มา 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 ตากล้องมา เออ เห็นบ่นี่ เอาลงก่อน อ่ะ จุ่มจุ่ม แซ่บเด้อ เว้าโลด เอา ตากล้องสิล้มเลย
ก็โง่ไปมาจนทางแล้ว
เพ้อลูก
โง่
ค่อยไปเด้อ ขี่รถนะ โง่ค่อยพูดข้างทางได้ เออ เฮ้ย มันพดๆ แหละ เดี๋ยว หาฟืนเสิร์ฟก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่ฟืน ให้มันเดือดๆ แล้วก็เอาไก่ลง ไก่ก็มันสีเท่าๆ แล้วล่ะ ไก่แก่แล้วก็มันจะหยาบได้ เออ เดี๋ยวจะเอาไก่ลงก่อนเด้อ ครอบครัวใหญ่ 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 แกงหม้อใหญ่ๆ โลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ กินซ้างก็มีเลอ กินเซอก็มีอิ่ม ครอบครัวนาง 12 <laughs> นาง 16 ไม่แม่นนาง 12 เนาะ อันนี้คือไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ตัวบักนี่เยอะเลยเห็นบ่ แกงเต็มหม้อบักใหญ่ๆ ป๊าดโต เอาใบมะเขียบใส่น้ำเนาะ มันจั่งนัวเนาะ
แม่ใบมะเขียบอ่อนจ้ะนะ
เออ ใบมะเขียบใส่น้ำ ใบมะเขียบก็ยื้อเอาเลยค่ะ สบาย ป๊าดโตโต อันนี้จะว่า แกงไก่บ้านพี่น้อง แกงไก่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะลงเอาใบมะเขียบก่อน เพิ่มพดก่อนลูก พดก่อน พดปัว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  ถ่ายมา ถ่ายมา ยืกใบมะเขียบบาดนี้ อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ ย่านแต่ซ่านนี่แหละลงก่อน แต่ใส่หลายอยู่บ่ใบมะเขียบนั่นเฮ้ย มันสิคิวอยู่บ่ ได้ยินแต่เขาว่ามัน ฮะ
หอม
หอมบ่ เอาใส่เลยเนาะ เออ
มันหอม มันหอม
นี่ เอาไปใส่แกงไก่ได้พี่น้องเอ้ย ล้าง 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 ล้างให้สะอาดสะอาด อ่ะ มา ยังแต่ผักเพนเลยนี่ ผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ ป๊าด เป็นแต่ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดเยอะเด้อ
เป็นไผใหม่ไม่กล้ากินได้แกะตอนไก่ใหญ่
ผู้เลอเป็นไผใหญ่แหละ อันน่ะ ผู้เลอเป็นไผใหม่แหละ ไม่กล้ากินนั่น ไม่กล้ากินตอนไก่ใหญ่เนาะ เพราะว่าแม่ไพวาสับมีแต่ตอนใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ว่าไปว่ามาลืมเสิร์ฟแป้งโน่กับเกลือเลยเด้อ บาดนี้เสิร์ฟแป้งโน่กับเกลือก่อนเนาะ ตากล้องก็ยืนตรงอย่างนั้นก็ได้ ตากล้องเอ้ย ยืนตรงหั่นละ นี่เสิร์ฟแป้งโน่เด้นะ ของแซ่บ ใส่น้อยก็แซ่บ ใส่หลายก็แซ่บ อันผักอีตู่นี่บัดเฮาสิปรุงแล้วเฮาจึงเสิร์ฟแม่นบ่ เนาะ อันนี้คือผงโน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผงโน่ ผงรสโน่เนาะ มักโน่ก็เสิร์ฟหลายเด้อ โอ๊ตปะโต อีพ่ออีแม่ เต็มจ่องเลยค่ะ แม่ไพวาไม่ค่อยมัก แม่ไพวาไม่ค่อยมักโน่ไปเลย แต่ว่าเต็มกระจ่อง <laughs> ยังมีชิมเลย เฮอตอนไก่ เฮอตอนไก่เปื่อยก่อนเนาะ ตอนไก่เปื่อยก่อน แซ่บบ่ได้ว่าโลดพี่น้องเอ้ย ฮ่าโต แซ่บ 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 มันแซ่บ แซ่บก็ถึงสวง ป๊าโต แม่ครัวเอ็ด แม่ครัวเอ็ดกินข้าวก็ร้องเพลงพร้อม แซ่บ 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 มันแซ่บก็ต้มไก่ที่แซ่บกับแม่ค้าวะ แม่ครัววะ ฮะ มีอะไรมั่งเนี่ยที่ใส่ไปนำเนี่ย เบิ่งก่อน นี่มีเลย มีแต่ลงเด็ดผักอีตู่แล้วเฮ้ย ลงไปเด็ดผักอีตู่ไป ฮะ เอาสับสมมตินั่น เออ นี่ อันนี้ก็เสิร์ฟกันและ อันนี้เสิร์ฟผักอีตู่นี่ ไปลูก ลงเก็บผักอีตู่ไปลูกไป ลงเก็บผักอีตู่ไป อันยอดใหญ่ๆ งามๆ เด้อลูกเด้อ อันยอดใหญ่ๆ งามๆ เด้อ อันนี้ละแม่นเพิ่นสับมะฮุ่งพี่น้อง สับมะฮุ่งสิแกงเสิร์ไก่เนาะ ไก่กับไก่ผู้ตัวบักใหญ่ๆ ตัวบักใหญ่ๆ นี่พี่น้อง สรุปแล้วนาเนาะ สรุปแล้วนา ผู้เลอ <laughs> อัน แล้วก็หมูสองโต ไก่ตัวหนึ่ง หมูกะ หมูสองโต มีตัวใหญ่ๆ พี่นานาง ผักอีตู่เฮานี่ให้งามนี่ เห็นบ่นี่ นี่มาเก็บผักอีตู่นี่พี่น้อง อาณาอยู่โซนแม่แพรวาเนาะ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เก็บเอาผักหวานแกงใส่ไก่ก็แซ่บคือกันได้นี่ อาใส่โลดนี่ นี่ ไปเอาผักอีตู่นำไปลูก เอาผักอีตู่นำ นี่เห็นบ่ แม่แพรวากะแกงไก่ได้พี่น้อง แกงไก่ แกงไก่ ไก่บ้านเนาะ ไก่บ้านแซ่บ สิแกงหรือสิต้ม สิต้มหรือสิสวา สวา